สายแน่นแม่ว่าสามแค่กำก็หูก็เอาดีทางเมาสดเหล่าขาวดูทัน ทำความดีไม่ขึ้นก็ให้มันมึนจะลืมโลกไปเลย วันน้องเข้าเรือนหอ ไอ้มาทอไม่กล้าไปเลย กลัวเห็นความเฉย เลยหนีมาลอยเมา ขอเอาเราเป็นเพื่อนยามตรง เราก็ผสมความช้ำพี่ แก้วนี้แด่คนดีที่เคยชมฉลองชัยวันเจ้าสุขสันต์อีกแก้วนั้นเพื่อเผาความช้ำตรง ที่เหลืออีกสองสามกลมจะดื่มให้ผมเพื่อเผาความร้าวรานว่าโสตายเพราะเคยอายไปเว้า เมื่อน้องเจ้าเข้าวิธีแต่งงานวันเขา ขอต่อแขนไอ้พวกเราแทนไปไปพวกวัน เราแก้วนี้ดื่มไว้พอที่น้องทานแล้วแก้วนั้นจะดื่มมันที่ลืมเธอ ขอบคุณรางวัลน้ำใจครับ ส่งต่อพระเอกหนุ่มหน้าหล่อต้นน้ำเพชรบ้านแพง
ขอบคุณพระเอกหน้าขาวน้องมานะเพชรบ้านแพงค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
เสียเวลามากๆกับความรักที่ไม่จริงใจเอ้า เสียเวลาใจที่เปลืองไปรักคนโลเล เสียความรู้สึกเสียหลักโซซัสโซเซ หลายปีที่ลงทุนเท ใจเป็นโดยไม่ได้ อะไร บอกใจย้ำใจให้จำขีดเส้นดำยาวเข้าหัวใจ ตั้งแต่นี้ต่อไปขอพักใจไม่ให้ไฟฟ้าเลย หาเรื่องผู้หญิงจะขอจริงใจให้ งาน ผู้ของพัน เรียกวัน ผู้แพ้มาเลี้ยวอยากยืนเสาใดเอิญสิเหมือนเสฟ้าถนนใจมันยาอย่าหน้าอย่ามายุ่ง มุ่งสู่งานโลกเดียวไม่เลี้ยวมองแล้วสาวใดผู้หญิงในเมืองไทยขอเป็นให้แต่แม่เท่านั้น นอกไปจากนี้ ไม่ใช่หัวใจเหยียดยัน แต่เป็นการป้องกัน หัวรักเรารักตลอดจะตามทำทำงานให้หนักอย่าให้ความรักตามมาสำออยแต่งานความแต่งานไม่เลื่อนลอยอย่าได้ถอยที่คนใจดำเรื่องใจยังเป็นทำงานเพื่อแม่คนที่มีหักเทเขานั้นแน่นอนยามเดือดร้อนในนอนมองข้างตาพอเวลาเศร้าพักรักจ๋าอย่ามาไกล ขอความใจนิ่งไม่ใช่ยิงต่อผู้หญิงดอกนะ แต่เพราะว่าบางอย่างกลับมาหลอนใจเหมือนเดิ จะคิดพาชีวิตผิดเดิมหากพบเมื่อไรถึงเริ่มขอ หัว เอาเอาคนงานดาวหาเงินตั้งต้นไม่พักหัวใจจากเจ้าเก่านั้นผู้รักลวงน้ำตารวงกันเคยพวกเรื่องสาวขอทำงานได้ลืมเขา เรื่องผู้สาวสิโต ไว้ ขอบคุณน้ำมันน้ำใจน้ำเด้อครับ
สดสดพี่น้องสดสด ขอบคุณเสียงปรบมือของคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ที่มันการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้าย นิทานกำลังเข้มข้นนิทานกำลังของขันแต่เวลาหักมาหลัง ว่าจนแต่พี่น้องเวลานั้นผจญมา ลูกหลานสิยุตินิทานไว้แต่เพียงเท่านี้ ซึ่งที่เรียกว่าสิบโอยฉากได้ให้จบฉากพี่น้องเพราะเวลาเหลือหน่อยเหลือเกินนะครับพี่น้องครับ หลังจากนี้ไปจะเป็นการเต้ยล่าแบบรวดเดียวจบเกมกันเลยฝากพี่ฝากน้องท่านในหน้าเวทีในมวลกันขอบคุณประธานคณะเจ้าภาพทางคณะกรรมการน้ำเด้อนะครับที่ให้เกียรติกับทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเป็นดอกไม้ประดับงานในวันนี้ทำให้โอกาสได้มารับใส่พี่น้องกันอีกจ้าเทื่อหนึ่งกับพี่น้องครับ ขอบคุณไปทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนำวันนี้รักษาความปลอดภัยได้อย่างเข้มแข็งเลยทีเดียวขอบคุณไปทางมิตรภาพอันดีงามขอบคุณดอกไม้หัวใจทุกดวงนำครับพี่น้องครับ ขนมเส้นเมียของมาแล้วก็คือไปล่ามาไหว้มาฟังลำรองน้อยจากนางเอกสาวจากก่อนหนึ่งสก่อนจะค่อยเตยแบบรวดเดียวจบเกมกันไปเลยครับพี่น้องครับมาฟังจากนางเอกหน่อยติ๋มกุสุมาจากก่อนหนึ่งก่อนครับพี่น้องครับ
คือเว้าเป็นตาฮักแท้
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ อ่า
โอ้ย โอ้ยละบ้าป้าเอ๋ยป้าห้องหา เสียงยาวๆฟ้าห้องห้อง พี่น้องฟังหมอลำมัวและบ่อยากเมื่อหอดบ้านงานนี้เป็นมนแห ฟังหมอลำจนสอดแจ้งจางปางข้าตา สุหมอลำแสดงมา ตั้งแต่ตอนสามทุ่ม ลาพี่น้องพากันหุ่มมาฟังเด้อตา ต่อ ลาเป็นจังใดสมใจบ่ฟังว่าลำขนาดนี้ดีให้อย่าไล่กันนะ กูสุมา เป็นสะทกสะทานบาดบันกสันจิต กำลังพิจารณาการทานผู้ฟัง
เอาขอบคุณมากมายนะคะ
สีเมื่อ บาน อาวสานยามนี้ราตรีเริ่มสว่าง
แก้แล้วค่ะแก้แล้วค่ะ
ต่างคนต่างสิกลับเมื่อสู่บ้านหันข้างละใส่กัน ส่วนผู้นำหมู่บ้าน ก็วนอยู่ละหานเป็นหมู่สุมหมอลำอยู่ประจำเบิดคืน
ธนาดลนะคะ ธนาดลเพชรบ้านแพงค่ะ
ใจ หมอลำเจ้า
คนหล่อ
ฝากยูทูบเบอร์หน่อยนะครับ
และบัดนี้ถึงยามเช้า
คนหล่อยูทูบเบอร์ดังของเรานะคะ โชเฟอร์รถบัสคนหล่อเฮาค่ะ
สิลงเศร้า ไปบ้าน
วันนี้ไปบ้านไหนคะ
มา
มื้อนี้ไปจังหวัดไหน
โอ้
ไอ้เนาะ
ยน้อง
หนองบัวลำพู
น้องบัว
ได้เขายังรู้จัก
คืนอยากเด้หัวใจ
เอาขอบคุณมากมายนะคะ
คันบ่ไปค่ะบ่ได้เพิ่นจองไว้ย่านพัน
วิ่งไม่ไกลครับร้อยกว่าโลครับ
ค่ะ
ใหม่
เอาขอบคุณมากมายค่ะพี่เขา
มาจำหัวหน้า